ສະຫຼາຖ່າຍບໍ່ທັນເນາະ ຫາກະຈັບໂທລະສັບມາ. ເພິ່ນມາບອກວ່າ ງານໂຈະກ່ອນເນາະ ເພາະວ່າຊ່າງຊິເມືອຫຼິ້ນປີໃໝ່. ໂດຍ ເສົາເພິ່ນກະກົບໄວ້ລຽບຮ້ອຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີ. ຕົ້ມໝີ່ ນ້ຳເຜັດຈະຕົ້ມໃຫ້ລູກກິນເດີ. ຫາໄອ້ກະສອບ ເອົາກະສອບນີ້ໃສ່ໂລດ ເຫຍື່ອຫາ. ສະບາຍດີນ້ຳມົນ ນ້ຳມົນ ສະບາຍດີລູກ ສະບາຍດີລຸງປ້າໄວ້ ຄົນຮູ້ ສະບາຍດີລຸງປ້າໄວ້ ໄວ້ ເຈົ້ານີ້ເນາະ. ຈະຊັກເຄື່ອງບໍ່ມື້ນີ້?
ຊັກຜ້າຫົ່ມ ເພາະວ່າເຕັມໝົດເລີຍ.
ເອົາໃສ່ຂ້ອຍເບິ່ງດູ
ໃສ່ເປັນຢູ່ບໍ່?
ລອງເບິ່ງເຮີ້ຍ. ເອົາ ໂອ້ຍ ກະຫັນກົ້ນມາໃສ່ຄັກແທ້ເນາະ. <laughs> ເບິ່ງວິທີການໃສ່.
ໂອ້ຍ ຕອບຫົວໃຈຂ້ອຍເປັນດິນ ຂ້ອຍອາໄສບໍ່ເປັນ.
ເບິ່ງຊິສອນນີ້ ເບິ່ງ ອັນເດໄດ້. ເອີ ເປົ່ານັ້ນແຫຼະລູກ. ມາກັນໄດ້ບໍ່? ເພິ່ນຊັກຜ້າບ່ອນນອນ ຮຽນເຮັດເອົາແບບນີ້ຫັ້ນແຫຼະເຮີ້ຍ ເຮັດໄດ້ລູກສອງລູກສາມແຫຼະເນາະ ມັນກໍເປັນທຳມະດາແຫຼະ. ບໍ່ ຄົນລະປະເທດ ຄົນລະປະເທດ ອ້າຍຊ່າງເອີຍ ອ້າຍຊ່າງໄຟ. ອັນນີ້ຂ້ອຍຢູ່ ອັນນີ້ປະເທດທີ່ໜາວທີ່ສຸດເລີຍ ໜາວຈົນເຫື່ອແຕກ. ໂອ້ ສະຫຼາດ ໄມ້ກັນສັ່ນກະພັງເພຊ້ຳ ເຈາະນ້ຳແລ້ວ ເພາະວ່າໄມ້ກັນສັ່ນນີ້ເນາະ ໃຫ້ຄ່ານ້ຳແລ້ວກະ
ແມ່ຢາກກິນນ້ຳ
ຢາກກິນນ້ຳບໍ່ລູກ? ນ້ຳເຢັນບໍ່ມີເດ້ລູກເອີຍ. ເອີ ເຮັດແນວນັ້ນແຫຼະ ບໍ່ເຢັນກະເດ້ ເດ ເລັກກະຕຸກຫາ ເອົາມາ.
บ่ต้องใส่จอกลูก
เป็นอย่างนี้
เอาเข่าไว้ดีๆเด้อนี่ตะปูเด้อ เออ แป้งอะไรนะแหละ
โอ้ยควัน
มาเป่าเลย เบิ่งลูกเบิ่งมาพี่มาแม่เสียนะมากินไว้ มื้อนี้พาลูกมานำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่มึงเอาปลามากิน เปื่อยมาแล้วนี่ เอาไข่มาต้มให้ลูกเด้ออย่าเอาน้ำเพชรต้มเด้อ
แม่ เอาไหม ปวดแขน
มันนักเลยลูกเอ้ย
แม่ปัดลมมันดูมีไฟ
เรามีไฟแล้วลูกเสียบไฟเนาะ สบายดีลุงป้าก่อนไว้ลุงป้ายังแพงไว้
สบายดี
ลุงป้ากินข้าวแล้วบ่
ลุงป้ากินเหนียวเลยว่า
กินข้าวกับหยัง
กินเหนียวแก้วมี
กินข้าวกับมี <laughs> ลุงป้ากินข้าวแล้วลุงป้ากินข้าวกับมีบ่ เอ้ยเลย
แม่มา
แทนที่จะเอาพักลงก่อนจะก็มีลงโอ้ย
หิวเขาแห้ง
สำรองครัวเอามาแล้ว เห็นอะไรต่อปะนี่
อู้แล้ว
นี่ใช้มาเบิ่งดู
อู้เด้
อู้ใช้
แม่
โดยโดยโดยลูก
โอ้น้อง
อูน้อง สำโนครัว เสียเงินบ่หลายติเนาะ
แล้ว
เพราะอันนี้เขาก็ฟังจากสบุญแบบแล้วก็หักไปเฮ็ด
แม่กินน้
เด้นี่นี่
ำ
เอาเงินมาใช้มื้อนี้
มันซาบุญแม่บุญ
ให้เท่าไหร่
50 มาใส่
ใส่มาแปะสำรวจครัวนี้ เอากระเป๋าเขาลงมาก่อนเด้อ
แม่หลุดลง
น้องลูกน้อง เพิ่นเอารถไปซื้อมันก่อน อ่ะ มาแม่ป้อนข้าวน้องมาไหมลูกอยากกินบ่ ข้าวเด้ข้าวเด้บ่มีจมูกจ้ะ โอ้แม่นอยู่นี่ มึงรู้บ้างแม่ไปขายหมดก่อน พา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  ใจเย็นใจเย็น มาพี่ลงไหมป้อนเขาไหม อยากกินบ่
ไปกิน
ป้อนน้องบ่มีป้อนน้องกันเด้อ มีต้นน้องเด้อ
แม่น้องขึ้น งาม
น้องสวยงามบ่โอ้ น้องสวยงามแล้วอีต้นน้องเนาะ อยากให้น้องบ่
แดง
มา นี่ อ้ำ
แม่น้องแสบอ่ะ
น้องแซ่บเนาะ ป้อนไข่ป้อนข้าวกับไข่กันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น้องเงียบตรงนี้
น้องยิ้มบ่ลูก น้องยิ้มงามบ่ ไปพาจิบข้าวแม่แม่ไหม
อ้าวบ่ถึง
โอ้
ว่าเขาสิย่านเจ็บ
เจ๊ เอาลูก มอเออมอมมอน มอนมอน อ้ำ
แม่น้องแสบ
สลาก ทอดไข่เพิ่น กินมาลูก
กิน ข้าวบ่ให้กินบ่อยากกิน
นะ อ้ำ
ไอ้น้อง
หืม อยากกินบ่
กิน
กินหลายคำอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย กิน
แม่
หืม
โตโตดังเตียงหนูบ่
มันฮ้อนเด้อมนเด้ย มันฮ้อนเด้อ คอยป้อนเด้อ
เอ็มว่าอีแม่ แม่น้องคือบ่เอิ้น น้อง
น้องเอ้ยบ่เป็นน้องยังว่าบ่เป็นลูก
น้อง น้องน้อยเลยแม่
โดย โอ้แม่มาได้พอ เอาลูกนี่มอนมอน
แม่มัวหาเพื่อนเรา
เฮ้ยเฮ้ย แอะ อืม เนี่ยมาเนี่ย เมฆล่างไปเร็วกระติกมา เปิดคลิปดีนะ ไปกระตุกนะครับให้นำมาเลย โอ้กระตุกกระตุกเด้กล้องนี่ จะให้ละเสี่ยวจะเหรอ เฮ้ยจะเรื่องฮะ
โอ้โหมี
ผ้าดิ
ตัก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 นั่นแหละ
ตั้งไอ้ไพ่ข่อยป้อนเขา บ้าเพชรเพชรมาจ้างให้ลูกกิน มีดไปใช้มันโม
กูหูแล้ว โอ้ย
เอาสมควรไว้ดีเดียว นะ
จางแหละ
เพื่อนตัวเองยังมูจับ
ก็จางแท้ล่ะ
เอ้าก็ใส่ใจเนาะ น้องนี่ก็แม่นอยู่เด้ โมเขาก็เป็นจีนี่โม บ่แม่นเขาซ้ำนวนซื้อมาบ่ เขาซ้ำนวนซื้อมายังอยู่ดิโอ้ย เอาไปได้เลยเอาคือเอาอย่างพี่เป็นอย่างพี่บ่ บ่ห้องบ่ห้อง แค่บ่ แค่บ่กินข้าวฮะ บ่กินนะฮะกินข้าวพี่
แม่น้องจะกินน้ำอ่อนเอื้อย
แค่น้ำก่อนเลย
น้ำตาลว่า เนี่ย น้ำตาลเตี้ย
เฮ็ดหยังกินโม เฮ็ดหยังกิน มาตัว แซ่บบ่ลูก อีหล่าแพงน้องบ่ลูก เบิ่ง โอ้ยแม่จะกินน้ำเนาะ หันหน้ากับหันเขาไปใส่ถุงหมองหมอเลย <coughs> กินผู้เดียวจะรอด น้ำมันเนาะเออน้ำมันเนาะ เนาะ โอ้ยแพงเจ้าคือกัน สลาว่าน้อโมเนาะน้ำมันเนาะเพิ่นว่าโอ้ยอีแม่บ่แพงเฮาเพิ่นว่า ตายโลดบัดนี้ข่อย
แม่เจ้าบ่ได้แพงเจ้าแล้ว
สั่งปลาโพเนาะ โอ้สั่งผู้เสียงเลี้ยงนั่นเลยเนาะ นอนกลางคืนกับปิดนี่เด้อประตูทางเขาเด้อ นี่แหละ
บ่ได้ปิดเนาะ
ปิดปิด โซ่เจ้าคือว่าเคยมีอยู่วะ
อยู่เพื่อนอยู่สวน เอาเลย
มันยากจะเลย <laughs> วงแตกเลย <laughs> ลูกคอยแลนนี้เลย เออ
สั่งนี้
เอาออกไว้เอาออกไว้นี่นี่เอาออกไว้รถเข็นยังเอาก่อน ส่งไปได้ไหนอย่าให้เขาลืมเด้อ มันเปียกเด้ต่างกันเด้
ใจ ค่อย
แม่น้องอยากกินไก่นำเฮา
น้องบ่ได้อยากลูก กินแล้วลูก กินข้าวไข่บ่ โดยเนาะพ่อแม่น้องสลากก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เบิ่งเขาสิมาช่วยๆเด้อเพราะว่าสั่งพอสั่งเพิ่นก็บ่ได้มาเด้เพิ่นเมื่อบ้าน มาเล่นสงกรานต์ก่อน ระหว่างที่รอกันนั่นแหละคือที่ว่านั่นแหละ เอาสบายดีเอิ้นลุงป้ากินข้าวได้ไหม
มาเด้อกินข้าว สบายดีเด้อ
สบายดีไหมลูก สบายดี เอาสบายดี สบายดี โอเคพ่อแม่น้องสลากสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี